สวัสดีครับ อืม หลังเลิกงานกลับบ้านก็เข้าสวนกันครับ วันนี้จะมี พามาชมผักหวานครับ นี่ นี่ต้น เพาะไว้เยอะครับนี่ด้วยนี่นี่อันนี้นี่อีก นี่ก็ใช่นู่นครับนู่น นู่นอีกนู่นอีกนู่น เยอะครับตรงนี้ก็น่าจะประมาณสิบกว่าต้นเดี๋ยวไปดูในสวนกันอีกที นะครับ วันนี้สวนก็จะเพาะอยู่ใต้ต้น ต้นตะขบครับต้นตะขบนี่ เขาจะอยู่ตรงนี้ นี่กำลังเกิดนี่ครับนี่ นี่ หนึ่งต้นอันนี้อีกครับนี่ นี่กำลังจะ นี่กำลังจะสลัด สลัดเมล็ดทิ้งนะครับเดี๋ยวก็คงจะโผล่ ยอดออกมา ตรงนี้ก็มีอีกอันนี้ต้นตะขบอีกต้นหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ก็มีเป็นกองเลยตรงนี้อีกหนึ่งต้นสองต้น สามต้นนะครับ ก็จะมีใต้ต้นลำไยต้นลำไยก็มีใต้ต้นก็มีเนี่ยในต้นใหญ่แล้ว อันนี้ใต้ต้นแค นี่ตรงนี้นี่ข้างหลังด้วย นี่กำลังงอก อันนี้ก็มีอีกนี่ อันนี้ก็มีเนี่ยครับนี่ ตรงนี้ นี่กำลังโผล่มา อันนี้ก็ใช่ นี่ครับติดต้นแคเลย โคนต้น นี่นี่ก็นี่ มีครับนี่ อันนี้ก็กำลังจะงอกครับนี่ แต่ต้นนี้อันนี้ต้นแคต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่มันก็เลยมีเยอะนี่ครับนี่นี่ ต้นสมบูรณ์มากเลยผักหวานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้นครับต้นนี้ ก็จะไม่ย้ายนะครับก็ปล่อยให้เขาโตแบบนี้แหละทีๆกันเลย นี่ก็มีเหมือนกันต้นนี้ก็มี อืมนี่ครับนี่ นี่เห็นชัดเลย ใต้ต้นแคอันนี้ลำไยลำไย นี่โคนต้นก็มีผักหวานอีกแล้ว นี่ อืม จะมี นี่ก็ต้นแคเหมือนกัน อืมตรงนี้ กำลังงอกครับนี่ นี่ ก็อันนี้ต้นอะโวคาโดอะโวคาโด นี่ครับ กำลังเขียวๆออกรากนะครับ อันนี้อีก นี่ก็เขียวๆครับนี่ออกรากครับ จะปลูกไว้เยอะๆครับใต้ต้นไม้เกือบทุกต้นนี่ นี่ก็อะโวคาโดเหมือนกันนี่ นี่กำลังงอก เป็นรากแล้วครับ จริงๆหญ้าก็เยอะเหมือนกันแต่ยังไม่อยากได้ดึงหญ้าออกเพราะว่า กลัวรากเขาจะกระเทือนกับรากผักหวานนะ อันนี้ก็อะโวคาโด นี่ครับ โอเคครับ